แล้วผมถามว่าจะปราบปรามยาเสพติดยังไง เอาห้าเม็ดมาเป็นช่องทาง ให้เจ้าหน้าที่ทุจริตคอร์รัปชัน แล้วไปดูสิครับตอนนี้ตำรวจจับไหมครับจับไม่ได้ไปจับแล้วส่งไปเขาก็ปล่อยออกมา ไปดูแล้วครับ แล้วมันสร้างความเดือดร้อนประชาชนไหม
ขั้นตอนการบำบัดตอนนี้ก็ไม่มี
ก็มีแต่ว่ามันไม่ทำไง คือการบำบัดเนี่ยมันมีสองอย่างคือบังคับบำบัด กับสมัครใจบำบัด นะครับตอนนี้คนสมัครใจบำบัดเนี่ยมีไหม แทบจะไม่มี เพราะหนึ่งไปส่งสารบำบัดมันแค่ไม่ได้บำบัดจริง นะครับไม่บังคับบำบัด เมื่อจับยาอย่างตามที่กฎหมายมาตราร้อยสี่หรือ กับร้อยเจ็ดยังไงเนี่ย พอจับไปถ้าเกิดไม่เข้าหลักเกณฑ์เดิมนะครับ ก็จะโดนครอบครอง มีครอบครองไว้จำหน่าย พอจำหน่ายปุ๊บถ้าคุณบอกคุณจะบำบัดคุณก็มาใช้ช่องนั้นพอใช้ช่องนั้นพอ ไปถึงศาลศาลก็รอลงอาญาพอลงอาญาก็ออกมา